สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า King of Tokyo กันเนี่ย เกมนี้นะคะมาจากอีกหนึ่งดีไซเนอร์ดังค่ะ ชื่อ Richard Garfield ซึ่งเขามีเกมดังมาก มาก ๆ ที่แบบหลายคนรู้จักก็คือ Magic the Gathering อ่ะหรือคนไทยเรียกว่าไพ่ Magic ไพ่ Magic นั่นเองโอ้โหดังมากเลยตัวนี้ แล้วก็อีกเกมหนึ่งซึ่งออกมาไม่นานแล้วก็คือ Android Netrunner ซึ่งตัวนี้ติด top ห้า ของ Board Game Geek ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะสำหรับ King of Tokyo ค่ะ ตัวนี้เขาได้พลิก mechanic ซึ่งเดิมเนี่ยสองเกมที่ผ่านมามันจะเป็นเกมแนวเอ่อ deck building เล่นได้ สอง คน ตัวนี้ออกแบบให้เล่นได้ สองถึงหก คนค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เป็นแนวแบบทอยเต๋าตีกัน component นี่ยอดเยี่ยมเลยค่ะสำหรับตัวนี้มีรางวัลการันตีมาจากเกมของ Dice Tower ซึ่งเป็น Best Family Game ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็จาก Golden Geek สองพันสิบสอง โอ้โห มีรางวัลการันตีขนาดนี้รับรองสนุกแน่ ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันค่ะว่าวิธีเกมนี้เล่นยังไง ตัวอุปกรณ์ก็จะมีบอร์ดตรงกลางนะคะ มีบอร์ดของผู้เล่นแล้วก็ตัวตัว monster ของแต่ละคน โดยจุดประสงค์ของเกมก็คือตัวนี้คือเราเป็น monster ที่แบบเราจะเข้าไปใน Tokyo City แล้วพยายามไปตี monster ตัวอื่นอ่ะจนกระทั่งถ้าเราเป็น monster ตัวสุดท้ายชนะเลย หรือว่าเราไม่ต้องตายหมดก็ได้ เราได้ victory point ยี่สิบ แต้มก็ชนะทันที ทีนี้เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ของแต่ละคนอย่างเช่น ตัวบอร์ดตัวนี้มันก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นตัวฮิวเลือด ตัวนับเลือด โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีทุกคนมีเลือด สิบ ตัวนี้สามารถปรับคะแนนอยู่ข้างๆได้อ่ะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็คือ Victory Point เริ่มต้น set up ที่ ศูนย์ ใคร Victory Point ยี่สิบ แต้มก่อนก็ชนะอ่ะทีนี้ อันนี้เซตเป็น สิบ ไปก่อน มีบอร์ดผู้เล่นตรงกลาง ก็มีตรง Tokyo City เนี่ยเอาไว้ให้ monster เนี่ยเข้าไปตี แต่ถ้าสำหรับเล่น ห้าหก คนเราจะใช้ Tokyo Bay ด้วยนะจะมีสัญลักษณ์ข้างล่างบอกอยู่ว่าถ้าคนที่เข้า Tokyo City เอ่อเนี่ยจะได้ Victory Point หรือได้คิวอะไรเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยววันนี้เราค่อยไปดูทีหลัง มีการ์ดในหนึ่งในเริ่มต้นเนี่ย set up การ์ดเราจะเปิดการ์ดขึ้นมา สาม ใบอ่ะสมมตินี้เราเล่น สี่ คนแล้วกันนะเนี่ยสี่คนนี่เราจะ set up การ์ดขึ้นมา สาม ใบหญิงเป็น Cyber Bunny โดยที่การ์ดอะค่ะจะมี สอง ประเภท จะมีการ์ดที่เรียกว่า keep คือเราซื้อปุ๊บแล้วอยู่ตลอดกับการ์ดอีกประเภทที่เรียกว่า discard แล้วก็มีลูกเต๋า เต๋าเนี่ยปกติเราจะทอยเต๋าทั้งหมดเนี่ยใช้เต๋าหกลูก เต๋าสองลูกพิเศษนี้จะเฉพาะการ์ดบางใบ ซึ่งมันจะมาใช้คู่กัน แล้วก็จะมีโทเค็นพิเศษเหมือนกัน ซึ่งจะใช้คู่กับการ์ดบางใบ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเก็บไว้ก่อน ตัวนี้เป็น energy เวลาทอยเต๋าบางหน้าเราจะได้ energy ซึ่งจะเอามาซื้อการ์ดอ่ะหน้าเต๋าหน้าเต๋าตรงนี้ค่ะ มีทั้งหมด หก หน้า มีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีสัญลักษณ์อันนี้ก็คือมีสายฟ้า มีแบตมี attack แล้วก็มีฮิวเลือด เกม turn จะเป็นอย่างนี้ สมมติว่าหญิงเริ่มก่อน ก็จะทอยเต๋า ปึ๊บทอยเต๋าเราสามารถ reroll ทอยเต๋าได้ใหม่สองครั้งสมมติเราทอยเสร็จเราไม่พอใจเราขอเปลี่ยนสามลูกนี้ ทอยเสร็จอุ้ยเปลี่ยนใจขอทอยอีกสองใหม่สองลูกนี้อย่างเงี้ยทอยได้สามครั้ง ทอยเสร็จก็ resolve เต๋าว่าตามเต๋าที่เราได้เนี่ยเราเก็บอะไรบ้าง เราได้แต้มเราฮิวเลือดเรา attack เพื่อน ทอยเสร็จปุ๊บก็ถ้าได้ถ้าเรามี energy ก็เลือกว่าจะซื้อการ์ดไหม จะซื้อการ์ดกี่ใบก็ได้ โดยที่สัญลักษณ์ของการ์ดอะค่ะก็คือตรงนี้หมายถึงว่าอย่างเงี้ยเราอยากจะซื้อ extra head เราต้องใช้ เจ็ด energy ในการซื้อ เราอยากจะซื้อตัว tentacle ตัวนี้ต้องใช้ สี่ energy ในการซื้อ อยากจะซื้อการ์ดกี่ใบก็ได้ resolve เต๋า resolve หน้าเต๋าเสร็จซื้อการ์ดแล้วก็ส่งเต๋าต่อให้เพื่อน take turn เกมก็จะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าใครจะตายจนกว่าเพื่อนจะตายหมดหรือว่าแต้มได้ครบอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูหน้าเต๋ากันค่ะ หน้าเต๋าเนี่ยมันจะมีหน้าเต๋าแบบนี้ มีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ตัวเลขพวกนี้คือเอาไว้เก็บ victory point แล้วเราจะได้ victory point ก็ต่อเมื่อเราได้ตัวเลขเป็นชุดเลขตองค่ะ อย่างเช่น เราได้ตองหนึ่งจะได้หนึ่งแต้ม ตองสอง สองแต้ม ตองสาม สามแต้มอย่างเงี้ย แปลว่าถ้าหญิงได้อย่างนี้แปลว่าหญิงได้สองแต้ม แต่ถ้าเราได้เพิ่มอีกหน้าหนึ่งอย่างเงี้ยจะได้เป็นสองแต้มบวกอีกหนึ่ง ถ้าได้อย่างนี้ก็คือสองแต้มบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะ อันนี้คือวิธีการได้ victory point ถ้าเราได้หัวใจ หัวใจตรงนี้หมายถึงฮิวเลือด เราจะเพิ่มเลือดได้ โดยที่เลือดเราจะเต็มได้แค่ max สิบเนี่ย ถ้าเป็นได้สายฟ้า สายฟ้าคือหมายถึงได้ energy ค่ะ ได้ energy กี่อันก็เจ็บเก็บตามจำนวนคิว อันสุดท้ายคือ attack คือเอาไว้ตีเพื่อน อ่า ทีนี้มาเริ่มเลย สมมติว่าหญิงเริ่มก่อน นี่แจนไซเบอร์เริ่มก่อนเลย หญิงทอยเต๋าเนี่ยสมมติหญิงทอยแล้วได้ทอยเต๋าปุ๊บไม่เปลี่ยนเปลี่ยนใจไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนหญิงได้แบบนี้ สมมตินะ หญิงได้แบบนี้เอาสามแต้มเลยสมมติหญิงได้แบบนี้ ได้อย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ถ้าอย่างนี้ได้ตองสามก็อย่างนี้แปลว่าได้สามแต้ม อ่ะเดี๋ยวเซตเลือดที่สิบก่อนนะ อ่ะแล้วก็ได้สามแต้ม ได้ energy หนึ่งอ่ะ ทีนี้เลือดค่ะเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เต็มสิบเหมือนเดิม ทีนี้เราก็ได้ attack attack เนี่ยถ้าตอนเริ่มต้นเกมไม่มีใครอยู่ในเมือง attack ก็คือบังคับคือเข้าเมืองทันที ทีนี้ทุกครั้งที่เข้าไปใน Tokyoซิตี้ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์บอกว่าคนที่เข้า Tokyo ซิตี้จะได้หนึ่งเลือดเสมออ่า ได้เพิ่มหนึ่งเลือดเอาไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังเอ้ยได้เพิ่มหนึ่ง victory ขอโทษทีอ่ะ ก็ขึ้นเป็นสี่ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดหลังจากนี้อยู่ใน Tokyo ซิตี้แล้วเวลาวนกลับมาถึงรอบใหม่ของหญิงค่ะหญิงจะไม่สามารถเติมเลือดได้อ่ะสัญลักษณ์ตรงนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง อย่างเงี้ยจบปุ๊บจบ turn ก็แล้วก็เลือกว่าจะซื้อการ์ดไหมอ่ะแต่ตอนนี้มี energy เดียวการ์ดไม่พออ่ะผ่านตาคนถัดไปก็ทอยเต๋าเหมือนกัน สมมุติหน้าเต๋าของคนนี้ค่ะเขาได้แบบนี้ อ่ะสมมุตินะ อ่ะโหดมากเลยนี่ได้อย่างนี้อ่ะ สมมติได้อย่างนี้เขาได้ attack สาม energy สองอย่างเงี้ยเขาสมมติตีสามแล้วตีอย่างเงี้ยก็คือตีอัดเข้ามาในเมือง Tokyo อย่างเงี้ยหญิงก็จะโดนไปเลยโดนเลือดสามจึ๊บเหลือเจ็ด อ่ะ ได้สอง energy อ่ะไปสองเม็ดอ่ะตรงนี้ตัวเลขไม่ได้เซตเพราะนั้นก็ไม่ได้แต้มอ่ะจบปุ๊บเลือกซื้อการ์ดเลือกซื้อใหม่ ซื้อเสร็จค่ะหลังจากที่เขาตีปุ๊บเนี่ยคนที่โดนตีสามารถเลือกได้ว่าจะออกจากเมืองทันทีหรือว่าจะอยู่ต่อ สมมติหญิงบอกหญิงขอถอยเลยทันทีโอ้โหโดนไปสาม damage แล้วหนักมากบอกขอถอยทันที ถ้าหญิงออกคนใหม่ที่เข้ามา คนใหม่จะโดนบังคับเข้าเมืองทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองในเมืองเราจะมี monster อยู่ตลอดเวลา พอคนใหม่เข้ามาปุ๊บแน่นอนค่ะ ตามนี้เลยก็จะได้ Victory Point เพิ่มหนึ่งทันทีตามกฎเนี่ยเกมก็จะวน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 อย่างนี้ไปเรื่อย สมมตินะ วนปุ๊บคนนี้ตีเสร็จยังอยู่ บอกไม่ยอมถอย The King ตีเสร็จอยู่ไม่ยอมถอย ตีเสร็จไม่ยอมถอยจนวนกลับมาถึงเขาค่ะ กลับมาถึงเขาใหม่ถ้าวนถึงรอบสองอ่ะสมมติ reroll หน้าอีก อย่างนี้อ่ะสมมติได้อย่างนี้นะ อ่ะ สมมติ roll ได้อย่างนี้ ตัวเลขอ่ะไม่ได้เซตไม่มีอะไรอ่ะสมมติเอา energy ด้วยขอเติม energy ให้หน่อย สมมติ energy มีอยู่แล้วเติมอ่ะสมมติเติมได้อย่างนี้ เวลาที่คนข้างนอกตี monster ค่ะ ตีเท่าไหร่ก็คือคนนี้โดนรับหมด แต่สมมติถ้าตัวคาเคนตีอย่างเงี้ยค่ะเคนตีสองคนในเมืองตีออกข้างนอกเนี่ยทุกจะโดนทุกคนอย่างเงี้ย attack สองเงี้ยแปลว่าโดนทุกคนอย่างเงี้ยเลือดจะลดเหลือสองตรงนี้ก็จะเหลือแปด อ่าเหลือแปด เนี่ยอย่างเมื่อกี้หญิงโดนอยู่แล้วหญิงจะเจ็ดหญิงก็เหลือห้าเพราะฉะนั้นคนในเมืองเวลาตีเนี่ยตีโหดมากเนี่ยอย่างเงี้ยพลอยได้หัวใจเพิ่มเลือดแต่อยู่ในเมืองเติมเลือดไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้เซตแล้วก็เก็บ energy คนที่อยู่ในเมืองถ้าวนครบถึงรอบสองอะค่ะแทนที่จะได้บวกหนึ่งแต้มตัวนี้จะได้บวกเพิ่มเป็นสองแต้มนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เพิ่มเป็นสาม เวลาซื้อการ์ดซื้อกี่ใบก็ได้ อย่างเช่นสมมติเนี้ยโอ้โหเขา energy เยอะมากเลย สมมติซื้ออยากซื้อตัวนี้เลยตัว Tentacle โหดมากอย่างเงี้ยจ่ายสี่ energy ตัวนี้คือเอาไว้แบบจ่ายตังค์ขโมยการ์ดคนอื่นได้ ถ้าเราการ์ดพอเปิดแล้วก็เราก็เปิดการ์ดได้ใหม่ สมมติ energy เราเยอะเราสามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะ จ่ายสอง energy ค่ะ discard สามใบทิ้งไปเลย อ่าขอเลือกใบใหม่อย่างเงี้ยสมมติการ์ดเรา energy เราเยอะ แล้วก็ซื้อใหม่ก็ได้ซื้อจนกว่าเราจะแบบ energy เราไม่พอแล้วก็ผ่านอ่าเกมก็จะ turn อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งเนี่ยใครสิบแต้มเอ่อใครยี่สิบแต้มก่อนชนะ หรือว่าเราอยู่เป็น monster สุดท้ายเกมจบทันที กติกาไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเกมนี้ทั้งกราฟิกแล้วก็ตัวอุปกรณ์เกมนี้ทำดีมากๆนะทั้ง monster แล้วก็บอร์ดค่ะแข็งแรงมากๆ แล้วก็จริงๆด้วยระบบเกมเป็นแบบทอยเต๋าอย่างเงี้ยเล่นง่ายนะแล้วก็มีการ์ดทำให้แบบเหมือนเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้สำหรับคนที่ดวงไม่ดีค่ะ สามารถซื้อซื้อการ์ดไปอัปเกรด monster เราได้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราแบบน่าจะชวนเพื่อนมาเล่นได้ไม่ยากค่ะ กติกาตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่ากติกาง่ายแถมคู่มือก็น้อยนะ คู่มือประมาณ สาม หน้าเอง ตัวหนังสือก็น้อยค่ะ แล้วเราว่าอ่านเข้าใจไม่ยากมาก ตัวนี้มี expansion ด้วยนะคะสำหรับตัวมี สอง ตัวก็คือ power up แล้วก็ Halloween ซึ่งจะให้ตัว monster เพิ่มมา แล้วก็ตัวการ์ดเพิ่มมาทำให้เราสามารถ เปลี่ยนตัว monster ได้ อัปเกรดเปลี่ยนตัวได้อ่า สำหรับใครที่อยากลองเล่นมาลองกันได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะ มาลอง subscribe กันได้ที่ YouTube Channel ของเรา หรือว่าติดตามทางแฟนเพจก็ได้ค่ะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ